สวัสดีครับผมอ้ายน้อง ชาแนล กับครัวลาบหวาดดำนะครับ วันนี้มางานมหกรรมลาบเมืองครั้งที่ สี่สิบห้า ประจำปี สองห้าหกห้า นะครับผมเป็นงานที่เปิ้ลจัดขึ้นมานะครับ ของชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเจียงใหม่ครับผมวันนี้เป็นสนามแรกของอ้ายน้อง ชาแนล และครัวลาบหวาดดำนะครับ เป็นการแข่งขันลาบเมืองนะครับผม เดี๋ยวปาไปดูบรรยากาศภายในงานกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คืออ้ายน้อง ชาแนล และครัวลาบหวาดดำด้วยนะครับ ไปดูกันเลย วันนี้นะครับอ้ายน้อง ชาแนล นะครับมาแข่งขันลาบที่ลานอบจเชียงใหม่ครับผม ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูทีมงานนะครับผม นี่ก็จะมีครัวที่เตรียมมากันนะครับ
อันนี้มีดเดี๋ยวเนี่ย อันนี้มีดป่อเอาไว้ซอย
อ่ามีมีด ครับ อ่าทีมงานครับทีมงานครับ ทีมงานครับผม มาม่วนตัวเอารางวัลตัว อ่า คนจัดผักครับจัดผัก อ่านี่คืออุปกรณ์ครับผม อ่า ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้น้อง ชาแนล ด้วยนะครับ และครัวลาบหวาดดำนะครับผม สนามแรกครับผม งานทีมงาน โอ้ครับผม ลุยครับลุย มีดงามขนาดครับ ผู้เข้าแข่งขันครับของเรา ก็ครับ อันนี้เป็นทีมงาน เบื้องหลังที่สร้างความสนุกสนานครับผม อ่าเนี่ยครับผม <laughs> โอ้น้ำใสครับน้ำใส น้ำเปล่าครับน้ำเปล่า ผมตอนนี้เรากำลัง ทำการปรุงพริกลาบหรือว่าขั้นตอนแรกเลยนะครับ ทีมงานครับทีมงานครับทีมงาน กองเชียร์ครับวันนี้โอ้โทษ กองเชียร์ครับอันนี้ขาดมาได้เลยครับผมโอ้ มามากหลายหลายตังครับอ่านี่ไอ้ตักนะฮะไอ้หนูครับผม อ่าวันนี้มากับป๋าสั่งลุยครับ อ่าอันนี้สั่งคั่วพริกลาบก่อนครับผม ขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราจะทำพริกลาบเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะมาดูกันเลยนะครับ
เออดูว่าดำเห็นก่อนดูว่าดำเห็นก่อนเออ กำมีได้แต่ห้ามซ สับกับไม่ได้แต่ห้ามสับลีลาเต็มที่เออ นี่แหละลาบเนียนหรือลาบลีลากระจายกระจายป้อนบอกว่าสาป้อนออกลีลา เออนั่นกะนั่นกะอ๋อพอรักธรรมชาตินั่น ห้ามสับเนอะคือลำอย่างเดียว ยกมีดได้ลำได้เต้นได้เต็มที่ เก้านาทีผ่านไป
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ วันนี้ มาแข่งประกวดลาบรู้สึกอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
อ่าพอดีอัน อันนี้เป็นเพจผมเด้อฝากกดติดตามด้วยนะครับน้อง ชาแนล นะครับ
อ๋อ ม่วนครับม่วนวันนี้ม่วนม่วนอยู่ม่วนอยู่เขาก็มาเชียร์เพื่อนเขาเนาะเป็นน้อง
ม่วนเนาะม่วน ครับผม
เรียนสมัยอนุบาลหนึ่งด้วยกันละเขาก็มาเชียร์กันเนาะ
แล้วประเด็นวันนี้ใส่เต็มที่เนาะ
ก็เต็มที่วันนี้ผมเมาไปปีกได้อ่ะ
โอ้อีกาเหมาะขนาดเนาะไอ้ไอ้ไอ้คน
เออ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าไอ้ตักนะครับไอ้ตัก วันนี้มาเป็นกองเชียร์ให้แหม แหมแรงหนึ่งนะครับผม
เยี่ยมครับเยี่ยมครับวันนี้ม่วนครับ
อ่า ได้ปลาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับดูครับ
เจ้าทีมใดที่ลาบเสร็จแล้วยำเสร็จแล้วนะจะเอามาส่งให้ทางคณะกรรมการได้เลยนะเจ้า
เปิดแผ่นกล้อง สวัสดีครับผมวันนี้ไอ้น้อง ชาแนล คุณป่อนะครับได้มาแข่งลาบที่ ลานหลังอบจหอประชุมแปดสิบปีนะครับวันนี้เป็นปีแรก ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นหมู่ครัวตามดูนะครับกระทะ พริกอะไรอย่างนะครับอันนี้มีดมีดลาบจีนกับบัจใจเนาะนี่เป็นไว้ซอยคนในนะครับ ไอ้น้อง ชาแนล และ ป้อวาดนะครับเตรียมมาโดยเฉพาะนะครับ สำหรับผลการแข่งขัน ในวันนี้นะครับก็ยังประกาศเตือนนะฮะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันเดี๋ยวไปถามถามป้อกันเนาะ ป้อวันนี้ เขามาแข่งลาบป้ออันแสดงว่าครับวันนี้เขามาตั้งแต่เช้าเนาะ
มาละมาได้เจ้าละ
วันนี้เขาใส่ไปไหนว่าป้อเต็มที่เลย
เต็มที่เต็มแม็กเลย
เต็มแรกเลย เบาที่หนึ่งเขาบอกปิ๊กบ้านเนาะ
นั่นละ
แล้วปีนี้ต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ปีแรกของเขาเนาะเอาที่หนึ่ง อ่าอันนี้เป็นปีแรกผลงานปีแรกของเรานะครับเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมการจัดถ้วย การลาบของเรานะครับบีตะปุ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปเลย
นี่ครับผมตกลาบของครัวลาบวัดดำนะครับเป็นได้บ้างครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ลาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรอประกาศผลอย่างเดียวนะครับ วันนี้น้อง ชาแนล ทำหน้าที่เต็มที่นะครับกับป้อนะครับและทีมงานนะครับผม
เจ้าช่วงนี้นะเจ้าหมดเวลาแล้วนะเจ้าส่งได้เลยนะเจ้าสำหรับทีมที่เข้าแข่งขันนะเจ้าเอาจิ้นลาบที่ท่านยำแล้ว
ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ เพื่อไอ้น้องเทรนเนอร์
มาส่งให้คณะกรรมการด้วยนะเจ้าตอนนี้เหลือกี่ทีมคะที่จะมาส่ง
โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับลุ้นกัน
อ่าค่ะตอนนี้นะ
ครับผมช่วงรอเวลานะครับข้ามเวลาไปนะฮะเอามาบรรเลงเพลงกันก่อนนะครับผมเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ นี่อันนี้ก็แห่นะครับผม <laughs> เมินแล้วนะครับบ่ได้กำครัวแห่เลยนะครับ เล่นแบบติดขัดสักหน่อยนะครับผม <laughs> ก็ขอประทานอภัยนะครับผม บ่ได้ลืมกดติดตามอ้ายน้อง ชาแนล เทเนอร์กดติดตามลาบวาดดำเลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับผมระหว่างรอผลประกาศนะครับ ก็เลยมานั่งแห่นะครับผม อ่าครับผมส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้น้อง ชาแนล และโคราชวัดดำเลยนะครับผมทุกคนก็ happy นะครับ เป็นสนามแรกนะฮะ สัญญาว่าเราจะทำแบบนี้ทุกปีนะครับผมโปรดติดตามเมื่อน้อง ชาแนล และโคราชวัดดำเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ดูชมบรรยากาศภาพที่บันทึกไว้ภายในงานนะครับ มีความอบอุ่นนะครับผมปีหน้าฟ้าใหม่เราก็อย่างเงี้ยกันแบบนี้ต่อไปฮะ ตอนนี้ได้รับรางวัลมาสามรางวัลนะครับ นี่คือรางวัลแรกนะฮะ เป็นไดพ้องครับ เอ่อเป็นผลงานนะครับเนาะปีแรกของเรา นี่ครับทีมงาน happy กันทุกคนนะฮะ รางวัลแรกรางวัลที่สองตามมารางวัลที่สามตามมานะครับ สรุปว่าปีนี้ เอ่อสนามแรกของเราได้รับรางวัลมาสามรางวัลนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับ เป็นที่ปลื้มปิติมากเลยนะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งกับครัวลาบวัดดำและอ้ายน้อง ชาแนล นะครับผม ปีหน้าฟ้าใหม่ ปีใหม่เมืองนะครับเราจะไปร่วมกิจกรรมกับเปิ้ลแหมนะครับ ปีนี้ม่วนครับ ปีหน้าเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ